คลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงการถ่ายวีดีโอรีวิวลง TikTok นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวร้านรถธรรมชาติกันนะครับ เริ่มจากทางเดินเข้าสวนก่อนเลยนะครับ เราจะผ่านต้นกล้วยเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาปุ๊บเดินเข้ามาในสวนปุ๊บ เราก็จะเจอใต้ร่มไผ่นะฮะ ในใต้ร่มไผ่นั้นจะมีอะไรนะครับ ในใต้ร่มไผ่นั้นก็จะมี คอกกระต่ายนะครับคอกกระต่ายจะอยู่ในกลางกระต่ายจะอยู่ในกลางสวนไผ่นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกระต่ายน้อยเต็มรอรับเราเพียบเลย สวัสดีครับพบกับผมบุญแต่งสอนแต่งภาพนะฮะครั้งนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการในการถ่ายรูปลง TikTok นะฮะเฮ้ยไม่ใช่ถ่ายรูปดิถ่ายวิดีโอลง TikTok แล้วก็มาตัดต่อ ที่ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า capcut นะครับเป็นการถ่ายวิดีโอรีวิวร้านอาหารของผมนะครับที่ชื่อว่าร้านรสธรรมชาตินะฮะซึ่งการถ่ายครั้งนี้ผมใช้ประสบการณ์ในการถ่ายของผมนะลองถ่ายดูเลยนะครับใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับในการถ่ายผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้นะฮะในการถ่ายนะฮะ เทคนิคข้อที่ 1 ของผมนะครับผมก็จะใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะในการถ่ายนะครับแต่ครั้งนี้นะครับผมถ่ายเผื่อลง YouTube หรือลง Facebook ด้วยผมก็เลยเป็นถ่ายแนวนอนนะครับแต่เพื่อนๆนะครับสามารถเอามาถ่ายเป็นแนวตั้งนี้ก็ได้นะครับนี่ถืออย่างนี้ถ่ายได้เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะมีการแพนกล้องซ้ายกล้องขวาแล้วผมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆของร้านนะครับ ถ่ายบรรยากาศรอบๆของร้านเสร็จแล้วแล้วก็ผมก็สามารถถ่ายเมนูอาหารของร้านได้ด้วยนะครับเพื่อที่จะแนะนำสินค้าให้กับลูกค้านะฮะผมก็จะใช้วิธีอย่างนี้นะครับในการถ่ายด้วยโทรศัพท์มือถือครับง่ายๆเลยครับลองไปถ่ายได้ครับเป็นการถ่ายวิดีโอที่เราถ่ายเนี่ยแหละครับเดี๋ยวเราเอามาตัดกันในแอป capcut กันนะฮะ
ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปดาวน์โหลดในแอป Play Store เลยนะครับ ถ้าใครใช้ iOS นะครับก็เป็น App Store นะฮะแต่ผมใช้ Android นะครับก็เป็น Play Store นะครับ คลิกเข้าไปหนึ่งทีนะฮะ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ จะมีคำว่า ตรงนี้นะครับ ช่องค้นหาตรงนี้นะครับ เราค้นหาไปเลยแล้วคำว่า capcut นะครับ ถ้าใคร ยังไม่มีก็สามารถดาวน์โหลดได้ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะครับ แต่ผมขี้เกียจอัปเดตมันนะครับ สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเข้าเสร็จแล้วนะครับ จะมีคำว่าโปรเจกต์ใหม่อยู่ตรงนี้นะฮะให้เราไปคลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับคำว่าโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งทีฟึบ นะฮะเมื่อคลิกแล้วนะฮะให้เราเลือกวิดีโอที่เราถ่ายนะครับ ผมก็เลือกนะครับวิดีโอที่ผมถ่ายออกมานะครับ ผมก็เลือก คลิกนี้1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็6อ่ะแค่นี้พอแล้วผมก็กดคำว่าเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาอยู่ใน แอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถลอง play ตรงนี้ได้นะครับ play กด play ตรงนี้ ฟึบ นี่เห็นไหม play ก็คือการเล่นนะครับ นี่ เมื่อผมหยุดผมต้องการเอาแค่นี้ผมก็สามารถหยุดได้หรือสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้ด้วยเห็นไหม นี่สามารถเลื่อนได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ก่อนอื่นนะครับเราต้องตั้งขนาดโปรเจกต์ก่อนนะครับ ขนาดงานของเราก่อนนะครับ ผมมาเลือกตรงนี้ครับข้างล่างเนี่ยครับ เลือกรูปแบบนะครับคำว่ารูปแบบตรงนี้ คลิกหนึ่งทีนะครับมันจะมีขนาดไซส์ให้เรานะครับว่าเราจะไซส์อยากได้ไซส์ไหน นะฮะถ้าโทรศัพท์มือถือจะเป็น9:16นะครับอย่างนี้ นี่นะครับสำหรับลง TikTok เลยนะครับ หรือถ้าทำลง Facebook ด้วยก็จะเป็น1:1นะครับ ผมจะทำไซส์1:1นะครับเพราะว่าเผื่อผมเอาไปลง Facebook ด้วยนะครับแล้วก็เอาไปลง TikTok ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมเอาไซส์1:1เสร็จแล้วนะฮะ ผมก็ กดกลับมาตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอาไซส์1:1นะแล้วผมก็กลับมาตรงนี้ปุ๊บ ผมก็ลองเล่นเหมือนเดิมนะครับเพลงกันนี้ปึ๊บ นี่ผมเอาแค่นี้ก่อน ผมถึงแค่นี้นะ ผมคลิกที่ตัวงานนะครับแล้วผมสามารถ เลื่อนได้นะครับ เลื่อนตรงเนี้ย เอาแค่นี้ก็ได้เห็นไหมปึ๊บ มันก็จะเริ่มเล่นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเริ่มงานตั้งแต่ตรงนี้ ผมเปิดงานมาถึงตรงนี้ฟืบผมจะหยุดตรงนี้ปุ๊บ กดหยุดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วผมก็ไปที่คำว่าแบ่งฉากตรงนี้นะฮะ ไปที่แบ่งฉากตรงนี้ได้ผมคลิกแบ่งฉากไปเลยฟึบ แล้วผมจะลบตรงนี้จะมีสี เทาตรงนี้นะครับบอกไว้อยู่นะครับแล้วผมก็คลิกคำว่าลบ ปุ๊บนี่เห็นไหมไม่ยากเลยเห็นไหมมันก็จะลบฝั่งนี้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับลองดูลากมาดูนี่ปุ๊บ ลองดูนะครับ ปุ๊บนี่มันก็ตรงนี้ช่วงหัวต้นๆเราไม่ดี เราเอาหยุดแค่นี้ก่อนผมก็คลิกนี่เรื่องนี้ปุ๊บแล้วผมก็ไปที่คำว่าแบ่งฉากปั๊บ แล้วผมก็คลิกตรงนี้จะลบตรงนี้ผมก็คลิกตรงนี้ นี่ให้มันขึ้นสีนี้นะครับ สีเทาอย่างนี้นะฮะแล้วผมก็กดลบ นี่ก็จะตัดมาอย่างนี้นะครับ ลองดูนะครับ เป็นงี้ นี่เห็นไหมเดินเข้ามาปึ๊บ นี่ เอาถึงแค่นี้ปุ๊บผมก็หยุดเหมือนเดิมคลิก แบ่งฉาก ชึบ แล้วก็ลบ ปั๊บนี่ก็จะตัดมาหน้านี้เลย ลองดูข้ามมาปุ๊บ
เดินเข้ามา
นี่ผมเอาแค่นี้ปุ๊บ ตัด แบ่งฉาก ฟึบ แล้วผมก็ลบ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บจึ๊บ ผมครับปึ๊บ ผมเอาแค่ จึ๊บปึ๊บนี่แค่นี้ ผมก็คลิกหนึ่งทีแล้วผมก็แบ่งฉาก คลิกตรงนี้แล้วก็ลบ นี่แล้วก็จะตัดมาตรงที่มีกระต่ายนี่ ฟืบเห็นไหมครับ ผมก็เลื่อนดูดูเป็นยังไง นี่ผมเอาแค่นี้คลิกหนึ่งทีปุ๊บ แบ่งฉาก คลิก ลบ นี่ ก็จะมา ชืบนี่ นี่กระต่ายวิ่งมาหาปุ๊บนี่เห็นไหมครับผมก็หยุด จับแบ่งฉากแล้วผมก็คลิกตรงนี้ให้เป็นสีเทาแล้วก็ลบ นี่จะหมดละจะเสร็จละอะไรเงี้ยผมก็ ปึ๊บนี่ เห็นไหมครับ ชึบหยุด จับ แบ่งฉากนี่ผมเอาตรงนี้ออกไปก็ ลบไปเลย นี่ก็มา อีกเฟรมหนึ่งมาถึงนี่ เฟรมเริ่มเดินมานี่ปุ๊บ แล้วก็แบ่งฉากตรงนี้นะครับแล้วก็คลิกตรงนี้แล้วก็ ลบได้เลยเห็นไหม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับปึ๊บตัดมานี่เห็นไหมเดินเสร็จแล้ว นี่ เราก็เดินมานี่ปึ๊บ
เดี๋ยวจะเอาลงเพจร้านด้วย
ตอนนี้ยังมีเสียงอยู่นะครับเห็นไหมครับปึ๊บ
ได้ดิแค่มอง
เสร็จแล้วผมก็หยุดปุ๊บเห็นไหมครับแล้วผมก็ ไม่เอาตรงช่วงไหนผมก็มาเลื่อนตรงนี้ ผมจะเลื่อนข้างล่างดูนะครับ คลิกให้เป็นสีก่อนปุ๊บแล้วก็แบ่งฉากนะครับ แล้วก็ ลบ ปุ๊บนี่ก็จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เราสามารถ ลากมาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับเราก็เพดูได้นะครับ นี่ เราสามารถเพดูได้ปุ๊บนี่เห็นไหมครับ อันนี้ผม ใช้ Wi-Fi มันก็เลยดูแบบกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับแต่จริงๆมันจะเป็น smooth หน่อยนะครับปุ๊บนี่เสร็จแล้ว เรื่องเสียงเราก็มาที่ระบบเสียงตรงนี้นะครับ
นี่ระบบเสียง นี่นะครับ เรื่องระบบเสียง เราสามารถตั้งระดับเสียงตรงนี้ได้นะครับ คลิกนี่ก่อนให้เป็นสีนี้ก่อนปุ๊บแล้วเราสามารถระดับเสียง ถ้าเสียงมันดังไปเราก็สามารถลดเสียงได้นะครับ อย่างเมื่อกี้เนี้ย ข้างหลังเมื่อกี้เนี้ยผมอะเสียงดัง นี่คลิปนี้ตรงนี้เสียงดังผมก็คลิกไปปุ๊บ แล้วผมก็ไปที่ ระดับเสียงผมก็คลิกแล้วผมก็ลบไปเลย ปุ๊บ ชึบนี่นะครับ มันก็จะเงียบเลยเห็นไหม ตอนนี้ TikTok เวลารีวิวร้านนะเขาชอบอัดเสียงลงไปในนี้นะครับ เราสามารถ ใส่เสียงได้นะครับ ไปที่เสียงบรรยายตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ ปุ๊บ แล้วเราสามารถกดค้างไว้เพื่อบันทึกเสียงได้นะครับ สมมุติผมกดค้างไว้บันทึกเสียงผมกดปุ๊บ ดูนะครับ ผมกดค้างไว้ สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามาเที่ยวร้านรถธรรมชาติกันนะครับ เราจะพาเดินเข้าไปชมสวนนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้าไปในสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ในใต้สวนเนี่ยมันก็จะเป็นต้นไผ่นะฮะอยู่ในสวนนะครับ จะมีกอไผ่เป็นหลังคานะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมี กระต่ายอยู่ในบ้านกระต่ายนะครับ ตอนนี้กระต่ายก็อยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเที่ยวดูหากระต่ายกันนะครับ นี่ดูไอ้เทาๆเห็นไหมไอ้เทาๆมันอยู่ข้างในนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเดินในบ้านสีขาวต่อมานะครับ บ้านสีขาวมีอะไรก็จะมีริมน้ำให้ลูกค้าได้นั่งเล่นนั่งชิลกันไปนะครับ นี่เราก็จะเสร็จแล้วนะครับ รถธรรมชาติจบ เสร็จแล้วเราก็ กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ปุ๊บ นี่เราลองฟังดูนะครับ เราลองฟังดูนี่เลื่อนมาฟังดูแล้วก็เพลงเหมือนเดิม
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามาเที่ยวร้านรถธรรมชาติกันนะครับ เราจะพาเดินเข้าไปชมสวนนะครับ
นี่
ตอนนี้เราเดินเข้าไปใน
เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ เพื่อ export ไฟล์มานะครับ อันนี้เดี๋ยวนี้ผมจะสอนแค่นี้ก่อนนะครับกดนี้ ปุ๊บ เขาก็จะกำลังส่งออกนะครับ นี่เห็นไหม นอกจากนี้นะครับ เราสามารถแชร์ไปยัง TikTok ได้เลยนะครับ นี่ไป TikTok ได้เลย แล้วก็กดแชร์ไปยัง TikTok นี่ นะครับ ไปยัง TikTok นี่ ปึ๊บ วันนี้เรามาเที่ยวร้านรถธรรมชาติกันนะครับ เริ่มจากทางเดินเข้าสวนก่อนเลยนะครับ เราจะผ่านต้นกล้วยเข้ามานะครับ ผ่านเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามาในสวนปุ๊บ เราก็จะเจอใต้ร่มไผ่นะฮะ ในใต้ร่มไผ่นั้นจะมีอะไรนะครับ ในใต้ร่มไผ่นั้นก็จะมี คอกกระต่ายนะครับคอกกระต่ายจะอยู่ในกลางกระต่ายจะอยู่ในกลางสวนไผ่นะครับ เมื่อเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกระต่ายน้อยเต็มรอรับเราเพียบเลยนะฮะก็จะมีกระต่ายสองสายพันธุ์นะครับ มีฮอลแลนด์ลอบแล้วก็ ND แล้วก็มีมินิเล็กด้วยนะครับ อันนี้นี่จะเป็นพันธุ์มินิเล็กนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังเดินเล่นออกมาข้างนอกได้นะครับ จะมีสนามหญ้านะครับ สามารถวิ่งเล่นได้แล้วสามารถ นั่งอยู่ริมน้ำได้นะครับ จะมีน้ำไว้สำหรับให้อาหารปลาได้นะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ปลอดโปร่งนะฮะ นี่จะเป็นบ่อปลาของเรานะครับ เราสามารถมาให้อาหารปลาได้นะครับ ถ้าน้ำไม่ลึกนะครับ น้ำประมาณแค่หัวเข่าเรานี่เอง ป้องกันเด็กตกเอาไว้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ร้านรถธรรมชาติครับ